อันนี้มีเคสหนึ่งที่เจอก็คือฝีที่ก้นประมาณสองลิตรนะคะ
ครับ สองลิตร สองพันซีซีคือ
คือเยอะมาก
ขนาดของฝีอะครับ
ใช่ค่ะคือคือเราดูดหนองออกมาแล้วได้เยอะประมาณนั้น
ผมผมก็ไม่ได้พยายามอยากจะตลกกับความเจ็บป่วยของคนอื่นแล้วนะฮะแต่ถ้าฝีขนาดสองลิตรเนี่ยอย่าเรียกว่าฝีฮะต้องเรียกว่าเฟ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไงฮะตอนนั้น
ใช่ใช่ซึ่งซึ่ง
ฝี
ถ้าเป็นแบบข้างล่างภาคพื้นดินแล้วค่ะน้าเน็ก คงจะไม่รอคงจะมาหาหมอตั้งแต่เป็นเล็กๆแล้วอืม
อุ้ย สามเซนก็ไปแล้วครับไม่น่า
ค่ะ
ไม่น่ารอสองลิตร
เพราะความความอดทนของเขาจะแตกต่างจากเรามากคือยาชาบางทีแบบ
อ่า
ไม่ต้องเลยหมอ
แพทย์อาสาคืออะไรครับ
เอ่ออันนี้คือเป็นแพทย์เพื่อนไปกับหน่วยแพทย์เคลื่อนที่เดินเท้าพอสว
ครับ ครับ
คุณหมอกระเป๋าเขียวอะค่ะเราก็รู้สึกว่าเอ๊ะเราก็อยากไปตรวจคนไข้ที่ข้างบนดอยเหมือนกันได้ใช้ความรู้ตรงนี้ก็เลยสมัครเข้าไปร่วมกันกับแพทย์พอสว
อืม ก็คือบนนั้นก็คือเป็นชาวไทยภูเขาผู้คนที่อาศัยอยู่บนดอยบนภูเขา
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
แล้วถ้าไม่มีผู้คุณปกติเขาเจ็บป่วยเขาทำไงกันนะครับ
เป็นสิ่งที่เขามีความอดทนสูงมาก
ครับ
คือข้างบนเนี้ยถ้าเขาไม่ไม่ถึงแก่ที่แบบจะถึงชีวิตจริงๆเขาไม่ลงมา
ครับ
เราก็เพิ่งรู้เนี่ยค่ะว่าตอนที่เราขึ้นไปอ่ะเราขึ้นไปยากขนาดนี้เขาคงไม่อยากลงมาเพราะมันยากมาก
ให้คุณผู้ชมได้เห็นภาพแล้วกันให้จะได้จินตนาการออกคุณหมอมีภาพมาฝากกันด้วยอ่ะเราไปดูแต่ละภาพอย่างภาพนี้ก็คือนี่คือสัมภาระของคุณ
ใช่ค่ะนี่เพิ่งเริ่มอันนี้หมอกระเป๋าเขียวมาจากกระเป๋าใบนี้ค่ะที่เราต้องเอาขึ้นไปด้วยก็เวลาไปอะค่ะน้าเน็กก็คือเราก็มีแค่ตัวเท่านั้นค่ะเพราะว่าเราไม่สามารถหยิบอุปกรณ์ใดๆไปได้เพราะมันหนักมากคือวันแรกก็พกทุกอย่างไปในกระเป๋าเต็มหนักมากค่ะ
อ่า ครับ
ทิ้ง ตลอดทางเลยค่ะคือหมายว่าเจอชาวดอยกินน้ำไหมเอาไป
อ๋อค่อยๆลดน้ำหนัก
ขนมไหมลูก
และไอ้พวกของอื่นๆตามสไตล์นางงามไดร์เป่าผมคุณเอาไปไหม
ค่ะ เออไม่
เบบี้ลิสเอาไปไหม
ไม่ไม่สามารถม้วนได้เลยค่ะ
มงกุฎสายสะพายอะไรติดไปไหม
ใส่สะพายเอาไปพอข้างบนเนี่ยกว่าเขาจะเห็นนางงามอ่ะมันไม่ใช่เรื่องง่าย
อืม
อย่างน้อยอ่ะขอสวยในวันที่ใส่สายสะพายก็ได้
<laughs> ผู้คนบนดอยเวลาเขาเจ็บไข้ได้ป่วยส่วนมากเขาเป็นโรคอะไรกันนะครับที่ตามประสบการณ์ที่คุณไปรักษาคน
คือเทคโนโลยีบางอย่างก็เข้าถึงเพราะฉะนั้นโรคในบางอย่างคล้ายกับเรามากไม่ว่าจะเป็นในในบางอย่างเช่นยาฆ่าแมลงแล้วทำให้ผื่นผิวหนังคันง่ายอย่างเงี้ยก็มีนะคะอย่างอื่นเช่นถ้าเป็นฝีหนองที่ก้นนะคะอันนี้มีเคสหนึ่งที่เจอก็คือฝีที่ก้นประมาณสองลิตรนะคะ
ครับ อืมอืม อืม ครับ สองลิตร สองพันซีซีคือ
คือเยอะมาก
ขนาดของฝีอะครับ
ใช่ค่ะคือคือเราดูดหนองออกมาแล้วได้เยอะประมาณนั้น
ผมผมก็ไม่ได้พยายามอยากจะตลกกับความเจ็บป่วยของคนอื่นแล้วนะฮะแต่ถ้าฝีขนาดสองลิตรเนี่ยอย่าเรียกว่าฝีฮะต้องเรียกว่าเฟ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไงฮะตอนนั้น
ใช่ใช่ซึ่งซึ่ง
ปี
ถ้าเป็นแบบข้างล่างภาคพื้นดินแล้วค่ะน้าเน็ก คงจะไม่รอคงจะมาหาหมอตั้งแต่เป็นเล็กๆแล้วอืม
อุ้ย สามเซนก็ไปแล้วครับไม่น่า
ค่ะ
ไม่น่ารอสองลิตร
เพราะความความอดทนของเขาจะแตกต่างจากเรามากคือยาชาบางทีแบบ
อ่า
ไม่ต้องเลยหมอ
ใช้เวลาในการเป็นแพทย์อาสาอยู่นานแค่ไหนครับ
ตอนนี้ก็ยังเป็นอยู่ค่ะ
แปลว่าเดี๋ยวสักพักคุณอ่าน
เราจะขึ้นดอยทุกทุกช่วงที่มีหน้าฝน ทางขาดสะพานไปไม่ได้นั่นเลยค่ะช่วงที่เราไป
แล้วคุณสารแหนไปในช่วงที่มันลำบากทำไมล่ะครับคุณทำไมไม่ไปช่วงที่มันง่ายๆหน่อยล่ะครับ
เพราะมันลำบากนี่แหละค่ะชาวดอยเขาถึงไม่ลงมาเราก็เลยต้องขึ้นไปให้เขา
อ๋อ